ยกขึ้นมาครับแล้วตีโดนติดรับสองครับลูกนี้ครับเรามาดูในไม้ต่อไปครับน้องติโยนเป้าในระยะประมาณหกเมตรครับ หกเมตรนิดๆครับ ระยะทำการครับ เอาครับดูครับ ลูกนี้น้องน้ำการท่าเรือครับจะขึ้นมาคุมโซนใบแรกอยู่ตรงไหนครับ ลูกนี้ ยกขึ้นมาครับโอ้โหดูครับทุกคน ไม่เคยหลุดโซนเกินศอกครับ ขึ้นเป้าครับ โอ้โหลูกขึ้นนี่อันตรายและน่ากลัวมากครับ เอาครับจะไล่แล้วครับทางด้านของซุปเปอร์ช่างครับ สลับเปลี่ยนครับมือขึ้นมือตีครับมีการปรับเปลี่ยนครับ พอโจมาเป็นมือวางบ้างครับยกขึ้นมาลูกนี้ครับ น่าจะยังไม่ถึงครับถ้ามองจากเหลี่ยมนี้ครับ น่าจะยังไม่เปลี่ยนครับทุกคน ยังไม่เปลี่ยนครับส่งพิการซุปเปอร์ช่างครับเข้าไปตีครับตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสองครับ เอาครับมีการปรับเปลี่ยนมือขึ้นมือตีครับ ลูกนี้ การเข้าวงมา ยกขึ้นมาแล้วต่ำครับลูกนี้ครับยังไม่โดนครับโอ้โหขึ้น ถ้าไม้นี้ พลาดเยอะอีกมีโอกาสโดนปิดเกมได้เลยนะครับเอาครับตีโดนเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปครับ ลูกนี้ครับ ยกขึ้นมานี่ครับ เก็บหนึ่งแต้มในสนามไปครับ แล้วยังไม่ตีครับส่งทางด้านของน้องน้ำครับขึ้นไปคุมโซนอีกหนึ่งใบครับ ลูกนี้น้องน้ำครับ ยกขึ้นมาอีกหนึ่งลูกโอ้โหและลูกนี้ตกไม่เดินครับน่าจะโดน จุดที่มันเป็นหินพุอยู่ครับ เอาละครับตีเลยครับลูกนี้ครับ ตีโดนรับหนึ่งติดรับสองครับส่งน้องติเข้าวงไปครับการท่าเรือครับ ลูกนี้การท่าเรือ ยกขึ้นมาครับตีโดนครับน่าจะเปลี่ยนหรือเปล่าครับ เหมือนเหมือนจะยังไม่เปลี่ยนครับ ไม่ตายครับ ต้องขึ้นคุมโซนใหม่อีกหนึ่งใบครับทางด้านน้องน้ำครับ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ใครยังไม่กดติดตามเพจนี้ฝากกดติดตามเพจนี้ไว้ด้วยนะครับผม ลูกนี้ยกขึ้นมาอีกหนึ่งใบแล้วเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปครับ ทางด้านของการท่าเรือครับ เอาครับจะตีแล้วครับ ซุปเปอร์ช่างครับส่งพิการเข้าวงมาครับลูกนี้ ยกขึ้นมาครับแล้วตีโดนติดรับสองครับลูกนี้ครับ เอาครับเริ่มมีตอบโต้และ ถกเถียงบ้างแล้วครับดูครับ เอาครับน้องติเข้าวงมาลูกนี้ครับฮาร์ปเดินเบาๆมาเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปครับนิ่มๆครับโอ้โห นี่ตีก็แม่นครับขึ้นก็ดีครับ พลาดไม่ได้ครับทางด้านของซุปเปอร์ช่างครับ พลาดอีกไม่ได้แล้วครับสกอร์ตอนนี้แปดต่อศูนย์แล้วครับ โจลูกนี้ยกขึ้นมาตีโดนติดด้วยครับเก็บสามแต้มในสนามไปครับ เอาครับดูครับ slow motion ยกขึ้นมาใบนี้ครับติดด้วยครับ น้องติ ฮาร์ปมาอีกหนึ่งใบลูกนี้น่าจะเปลี่ยนอีกหนึ่งลูกครับ เอาละครับ ตีโดนรับสามติดรับสี่ครับ เพื่อที่จะทำแต้มไล่ขึ้นมาต้องตีเท่านั้นครับ ลูกนี้ โจยุทธยาเข้าวงมาแล้วสะกิดอย่างนี้โอ้โห ยังไงครับเหมือนจะเสียแต้มหรือเปล่าครับ เหมือนจะไม่ตายครับถ้ามองมุมนี้ครับ โอ้โหนั่นครับไม่ตายครับเสียแต้มให้กับการท่าเรือทีมที่สามไปอีกหนึ่งแต้มครับสกอร์เลื่อนเป็นเก้าต่อศูนย์ครับ